มาเด้อนี่ กินผัดดอกบักขิกใส่หมู ดอกบักขิก หรือดอกสลิด หรือดอกขจรเนาะ นี่ หวานหวานเด้ ลวกกินกระแซบ และก็นี่เลย ตูดเป็ดพะโล้ ยังเหลือนี่ล่ะ เฮ็ดมา กินเป็นอาทิตย์เลยเด้นี่เฮ็ดหม้อหม้องใหญ่ ยิ่งกินยิ่งเข้มข้นยิ่งดำลงไปอีกมื้อนี้เอาไปต้มเนาะ อุ่นซุมื้อจนมัน สมุนไพรเข้าไปในตัวไข่เข้าไปในตัว เป็ดเนาะ นี่แต่ว่ามื้อนี้ เมนูของเฮาก็นี่ล่ะ เนาะมากินนำกันเลย มามามา เดี๋ยว วางก่อน วางกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนโอ้หงายหลัง หงายหลังตึงเด้อ ถอยออกมาไกลเกินไปบ่ มีเจียวบองนำ เบิ่งหนัง แต่ว่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้ออย่าของบ่ได้เบิ่งเพิ่นหนังหันหลังอยู่ นี่ กินกับเจียวบอง แก่เลี่ยนเนาะ แจ่วบองแจ่วบองแม่หลิ่งอร่อยมาก ขอบอก อร่อยที่สุด ไข่พะโล้ดำครับจนว่าเหนียวต้มหลาย อือหือ เขาน้ำเขาเนื้อ ดำจนหอดข้างในเห็นบ่ เขาต้มหลายมือ เพิ่มนี่กัน เพิ่มเน็ตละ ต่อเน็ต แล้วแซ่บก็คือนี่ ดอกขจรนี่ล่ะ อร่อย มันมากเลย ตูดเป็ดยังไง ตูดเป็ดพะโล้ ทิชชู่นะ ห่อกระดูกไว้ให้ แมว แมวเหมียว น้ำพะโล้แบบ เข้มข้นลงตัว กินน้ำดื่มวิตามินซีอีกแล้ว แจ่วบองใกล้สิเบิดแล้ว สิเดี๋ยวสิบ่ได้ไปเอานำแม่หลิงมาอีกเด้ สิบ่ได้ไปซื้อนำแม่มาอีกเด้ แจ่วบอง กินกับข้าวจี่ก็คือสิแซ่บ ทำกับข้าวอร่อยมากแม่หลิง ดอกสลิดเอาไปแกงส้มก็ได้เด้เนี่ย แกงส้มดอกสลิดก็แซ่บ ผัดก็อร่อย ลวกก็อร่อย ปูมา กินนำกัน ผัดหมูใส่ดอกสลิด หรือดอกบักขิก ดอกบักขิกบ้านเรา กะ พะโล้ พะโล้ตูดเป็ด <laughs> ตูดเป็ดพะโล้กับไข่พะโล้ เฮ็ดเอง อันนี้ต้มหลายๆ มื้อ จนว่าดำปื้อๆ เลย ใส่หอมบักพริกเด้ ใส่พริกไป 2 เม็ด พะโล้ ไข่พะโล้แนวใดบ่ใส่หอมบักพริก ดู ชิ้นพะโล้แบบ เข้าน้ำเข้าเนื้อ ต้มอยู่ประมาณ 3-4 มื้อพุ่นนะ ต้มแล้วเอาเข้าตู้เย็น ยามกินก็ออกมาอุ่น มันเหลือ เปื่อยบักคักบัดนี้ เปื่อยเปื่อย ได้หยังกินเจ้าของ ได้อะไรกิน กินแล้วก็แค้นเนาะ เขาว่าผู้เฒ่าเด้นี่กินข้าวไปนำ กินน้ำไปนำ มื้อใดแม่ไปเก็บเห็ดได้เต็มตะกร้า จะโทรบอกให้ไปเอาเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณเพื่อนกู ช่วงนี้กำลังขึ้น บ่ทันหลายจ้า ขอบคุณมากๆ เลย ป๊าด คุณแม่คือมันแท้ คุณแม่ไปเก็บไสอ่ะ ในเมืองก็มีป่าอยู่ติปัว น้องเซล น้องเซลมาทานข้าว วันนี้เป็นเมนูแบบไทยๆ เมนูภาคกลาง พะโล้ตูดเป็ด ผัดดอกบักขิก มีแจ่วบองเลยนะ เมนูบ้านเฮา แจ่วบองก็อร่อย ผมกะกำลังทานครับ น้องเซลได้หยังกิน คิดพ้อขนม ขนมหยังก่อน ขนมเค้กเนาะ เค้กวุ้น เค้กวุ้นที่ปู่เฮ็ดอ่ะ แซ่บดี อร่อยมาก แล้วก็สีสันสวยงาม เค้กวุ้น เก็บอยู่ศูนย์สงเคราะห์ ป้าแต่ว่าเป็นป่าเห็ดเนาะ เป็นดงเห็ด เห็ดนี่คันมันเคยออกสิใดมันก็สิออกหม่องเก่าเขาว่า ศูนย์สงเคราะห์ตรงออกมาทางบ้านหนองปิงแม่นบ่ ส้มตำกับผัดผักครับ น้องเซลกิน น้องเซลได้กินส้มตำและผัดผัก รสแซ่บ ชื่อน้ำพุไม่ต้องถาม อร่อยไหมคุณครู อร่อยมาก เพราะว่า เป็นฝีมือเฮาเองเนาะ เฮาก็ชิมอยู่แล้ว ก่อนที่เอามากินนะ เฮาก็ตอนปรุงเฮาชิม จนพอใจเฮาพุ้นล่ะ <laughs> รสชาติถูกปากอยู่อะ มาเด้อกินนำกันน้ำพุไม่ต้องถาม ลูกสาวคนเล็ก <laughs> น้องเสี่ยวบอกว่า คิดถึงนะครับ คิดถึงกับฟาวมากน้องเซล รีบมา ใกล้เปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมวันที่ 1 ก็มาดูอาการตัวเองก่อนมาโรงเรียนหน่อย แม้ว่าสารคามจะไม่กักตัวแต่เราก็ต้องเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นและของตัวเรา เราก็มาจอบอาการตัวเอง โรงเรียนเปิดเนี่ย เด็กน้อยมาจากสารพัดเลย จากหลายหม่องหลายที่ เฮาบ่ฮู้ได้เนาะ ว่าแต่ละคนเนี่ย มาไปไสมา อ๋อ แล้วช่วงเวลาเดินทาง ขณะที่เดินทางอ่ะ เฮาเข้าห้องน้ำตามปั๊มต่างๆ เฮาก็ต้องเช็ดทำความสะอาด โดยเฉพาะห้องน้ำสาธารณะเนาะ น้องเอ๋ยบอกว่า สวัสดีค่ะคุณครู พุ้นนะ ครูเด้นี่เอ๋ย กินข้าวไลฟ์สดนะ ปุ้ยชื่อมันไม่ ปุ้ยมันซื่อไม่ดื้อหรอกพี่ มาเด้อ น้องเอ๋ยป่ะ เปล่ามา สิพาน้องเอ๋ยป่ะ เปล่ามา สิพาไปกินเนื้อย่าง สิพาไปอาลาดิน กินเป็นตาแซ่บเนาะครับ อร่อยอยู่ ต้องตูดเป็ดอย่างเปื่อยเปื่อย ตูดเป็ดเปื่อยเปื่อย ไข่พะโล้กับเข่าไปหอด น้ำหอดเนื้อ น้องเซล คือไปพิมพ์ว่าหมู่จั่งซั้นลูก เขาเหี่ย กินข้าวบ่ถืกปากค่ะ คาแต่เบิ่งคอมเมนต์ น้องเซลกับน้องเอ๋ยด่าป้อยกันแล้ว น้องเอ๋ยว่าบ่ไปดอก อลาดินสิไปร้อยเอ็ด จัดไปน้องเอ๋ย น้องบอมคนสวย บ้านสั้นน้อยมาเด้อ มากินข้าวเด้อ น้องบอม อร่อย อร่อย ร้อยเอ็ดก็ต้องรอน้องเซลก่อน น้องร้อยเอ็ดน่ะ จะไปร้อยเอ็ดรอเซลก่อน เขาก็หากินใกล้ๆ ก่อนตัวลูก หากินใกล้ๆ ก่อน น้องเซลบอกว่าผมคือสิบ่ได้ไปนำดอก นำอยู่ดอกเนาะ ไปอยู่อะ น้องเอ๋ยบอกว่านั่นล่ะ บ่คือหมู่ อีบ่คือหมู่ใหญ่ น้องเซลใหญ่ ลูกก็มาปล่อยกันเด้ ยามแม่กินข้าวลูกก็มานั่งมาปล่อยกันในไลฟ์สด มาโชว์ความสามัคคี มาโชว์ความสามัคคีให้คนเบิ่งนะสูนะ กากเป็ด มันเหย่าเหย่า เหลือไข่พะโล้ตั้งสองหน่วย น้องเซลว่า นั่นล่ะแม่จังสิกินแซ่บ สิมากินแซ่บหยังลูกมาเถียงกันอยู่นี่มาปล่อยกันให้คนเบิ่ง นั่นเขามาอีกแล้วพี่ออม สมาชิกครบแล้วไปเลย สมาชิกครอบครัวปิ๊กจันปรมัยครบแล้ว เขาถ่ายอีเซลก่อนบ่เขาจังไปละเอียดน่ะถ่ายอีเซลก่อน ให้มันมาก่อนเดี๋ยวตนซาดมัน อีเอ๋ยมาเขาก็ไปกินไกลๆ อีหาเอ๋ยไปกักโตก่อนเด้อ ซุ่มโควิดโคโรนา น้องเซลว่าบ่ยาก เอาเลย แม่คือว่าไปคุ้มสอบค่ะ ยอมบ่า แม่คุ้มมืออื่น มือมีคิ้วคุ้มสอบ พรุ่งนี้เราจะคุมสอบ สอบเข้าม.4 วันนี้ไม่ได้ไปคุมสอบก็เลยไม่ได้ไป ไม่ได้หยุดหนึ่งวัน พรุ่งนี้ไปทำงาน พรุ่งนี้เราคุมสอบม.4 ห้อง 3 เป็นคุณครูที่คุมสอบ ห้องสอบ ที่จะสอบเข้าม.4 ห้องที่3เด้อ ผู้ใดมีรายชื่อคุมสอบมีรายชื่อสอบอยู่ห้อง3กะ เจอกันพรุ่งนี้เนาะ เจอกันในวันพรุ่งนี้ ซุ่มขายของได้ซุ่มไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ยามนั้นเลี้ยงแม่คืนเด้อ พี่เซียวอย่างแล้วก็จับตามองเด็กๆอย่างดีแมน เด็กหน่อยห้ามลอกกันนะ ในวันพรุ่งนี้ ห้ามลอกกันเพราะว่าใครสอบได้ที่1 2 3มีเงินรางวัล ในวันพรุ่งนี้นะ อีออมก็ขายของอีเอ๋ยก็ขายของ อีเจียวก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ อีเอ๋ยขายฮอดก๋วยเตี๋ยว ซุมนี้ต้องเลี้ยงแม่คืนเด้อ เขาจังสิได้กินหลายรอบ ติดแถว สุเลี้ยงหมูจุ่มกูก็ได้ จตุรพรพดุงเกียรติมาเด้อ น้องเซว่าอย่าลอกกันนะครูจะตีเอาหนัก แต่ว่าพี่หมายอย่างดอก พรุ่งนี้แบบคุมเข้มมากไม่ให้ลอกกัน น้องเซว่าบ่ยากสิเลี้ยงโอเค โอเค เพราะฉะนั้นพาไปเลี้ยงกับกูจับชนประธานเด้อ ปีวังหันหนูก็ได้ตัวฮ่าฮ่าบ่ได้ใส่พระบัตร ปีเมื่อกี้น้องออมมี่ก็สอบได้ติดลำดับก็ได้เงิน รางวัลเนาะ อิ่มแล้ว จะไปหาซักผ้าซักผ่อน บ่เลี้ยงให้เลี้ยงอีเอ๋ยขึ้นหนีที่นี่ อีเอ๋ยออกไปแล้ว บ่ดีค่ะ โอเคเนาะ พรุ่งนี้ใครพาเด็กๆมาสอบเนาะ พาลูกๆหลานๆมาสอบเข้าม.4 มื้ออื่นเจอกันเนาะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว จะไปซักผ้า ไปซักผ้าแล้วก็สิไปเฮ็ดคลิปสอนอีกจักคลิปหนึ่งก่อน มื้อนี้ มีให้มันได้อีกจักคลิปหนึ่งซะ คลิปการสอน เดี๋ยวสิส่งไปให้เด็กๆได้เรียนรู้ทางออนไลน์ ไปแล้ว เออ บ่ฮอด